สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน จันทร์ที่ สิบห้า กันยายน สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้ Fear and Greed Index ห้าสิบสาม จากวันนี้ ห้าสิบห้า กับบรรยากาศของตลาดที่ค่อนข้างเหวี่ยง และเป็นเรื่องปกติก่อน เอฟ โอ เอ็ม ซี เจ้าจะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง ส่วนนักลงทุนเนี่ยเห็นได้ชัด นักลงทุนหุ้นทองคริปโต ไม่ได้อยากฟังความเห็นกูรูอินฟลูเอนเซอร์นักลงทุนคริปโตไม่ได้อยากตามหาเหรียญต้นน้ำอะไรยังไงเท่าไหร่ ทุกคนมองไปทางเดียวกัน สิบแปด กันยายน หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีเวลาไทย
Good afternoon.
ลุงเจริญจะว่ายังไง
My colleagues and I
นักลงทุนขออย่างเดียว
squarely focused on delivering on dual mandate goals
ตีหนึ่ง ลุงกดมาเลย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
and stable
ตีหนึ่งครึ่ง ลุงพูดมาเลย ลุงต้องการอะไรกับชีวิตนะครับ
elevated.
คลิปนี้ก็จะมาตอบคำถามเพื่อนสมาชิกสั้นๆ แล้วก็พูดถึง consumer sentiment ความเชื่อมั่นผู้บริโภคสหรัฐอเมริกา เพื่อนสมาชิกถามเข้ามาบอกว่า ดอกเบี้ยควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ถือว่าดีนะครับเป็นคำถามที่ดี และไม่มีคำตอบตายตัวนะดอกเบี้ยธนาคารกลางเนี่ยไม่มี perfect interest rate ขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจขึ้นอยู่กับนโยบายฝ่ายบริหารนะเฟดเนี่ยไม่ต้องการให้ดอกเบี้ยต่ำไปจนแบบฟองสบู่แตก ต้องการให้มันสูงพอให้เงินไม่เฟ้อแต่ไม่สูงไปจนแบบเศรษฐกิจถดถอยนะครับ ทีนี้การ balance ของเฟดก็แน่นอน สองกฤษฎีกา ตลาดแรงงานแล้วก็เงินเฟ้อ ถ้าตลาดแรงงานแข็งแกร่ง ลุงเจริญก็คงดอกเบี้ย หรือไม่ก็ขึ้นดอกเบี้ย ถ้าเงินเฟ้อเป็นขาขึ้น ลุงเจริญก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยนะทีนี้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ inflation เงินเฟ้อเป็นขาขึ้น core inflation เอ่อเป็นขาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ตลาดแรงงานไม่ต้องพูดกัน ตอนนี้น้ำถึงคอนะสองอย่างรวมกันเนี่ยทำให้ลุงเจริญไม่มีการตัดสินใจที่ถูก ไม่มีคำตอบที่ถูก ลุงเจริญตอนนี้เจอทางตันนะต่อให้ลดดอกก็โดนด่า ลดช้าไป แล้วต้องมาลุ้นด้วยว่าลดดอกเงินจะกลับมาเฟ้อหรือเปล่า ถ้าคงดอกตลาดแรงงานก็พังนะครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรที่ลุงเจริญทำและจะทำให้ลุงเนี่ยได้รางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์นะนักลงทุนจับตาสองอย่างนะนักลงทุนตอนนี้ไม่สนทฤษฎีละสนอย่างเดียวน้ำเสียงลุงเจริญ จะเป็นยังไงตีหนึ่งครึ่ง สิบแปด กันยายน สอง พอลุงเจริญพูดเสร็จเนี่ย สถาบันการเงินจะทำยังไง BlackRock จะมี inflow ไหม Fidelity จะมี outflow ไหม ใครเท ใครช้อน นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดู consumer sentiment ความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่ออกมาล่าสุดเนี่ย มันออกมาที่ ห้าสิบห้าจุดสี่ จากรอบก่อน ห้าสิบแปดจุดสอง นะ ห้าสิบห้าจุดสี่ ถือว่าไม่ดี เต็มร้อยเนี่ย คือทุกคน happy ทุกคนคิดว่าทุกอย่างเศรษฐกิจดี อนาคตสดใส ทุ่งลาเวนเดอร์ หกสิบ คนเริ่มแขนก่ายหน้าผาก นะ ห้าสิบห้าจุดสี่ นี่ กำลังเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายระหว่างเอาแขนลงแล้วก็ขาขึ้นก่ายหน้าผาก นะครับ ทีนี้คำถาม consumer sentiment คร่าวๆนั้นเพื่อนเขาถามว่าการเงินส่วนบุคคลตอนนี้เทียบกับปีที่แล้วสถานการณ์การเงินของคุณดีขึ้นหรือว่าแย่ลง หนึ่งถึงสิบ สอง สภาพการเงินในอนาคตคุณคาดว่าอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าเนี่ย การเงินของครอบครัวคุณจะดีขึ้นหรือแย่ลงหรือเหมือนเดิม หนึ่งถึงสิบ สภาพเศรษฐกิจระยะสั้นคุณคิดว่าเศรษฐกิจสหรัฐในปีหน้าจะดีขึ้นหรือแย่ลงหรือเหมือนเดิม หนึ่งถึงสิบ ข้อสี่ สภาพเศรษฐกิจระยะยาวคุณคิดว่าในช่วง ห้า ปีข้างหน้าเนี่ย เศรษฐกิจประเทศอเมริกาจะเติบโตได้มั่นคงแค่ไหน ห้า การใช้จ่ายกับสิ่งของชิ้นใหญ่ๆเนี่ย คุณคิดว่าตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมหรือเปล่าในการซื้อสินค้าซื้อของเข้าบ้านที่มันเป็นชิ้นใหญ่อย่างพวกรถยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าตู้เย็นเตาแก๊สเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเหมาะสมหรือเปล่า ผลปรากฏคะแนนที่ได้มา ห้าสิบห้าจุดสี่ หมายความว่าคนจำนวนมากตอนนี้มองว่าการเงินแย่กว่าปีที่แล้ว ปีหน้าอาจจะไม่ดีขึ้น เศรษฐกิจระยะสั้นระยะยาวยังไม่น่าไว้ใจ และตอนนี้ไม่เหมาะที่จะซื้อพวกรถตู้เย็นเฟอร์นิเจอร์หรือเอาบัตรไปรูดผ่อนอะไร ไม่เหมาะในการสร้างหนี้นะครับ คือเข้าใจว่า consumer sentiment เนี่ยเพื่อนจริงๆไม่กระทบกับคริปโตหรือบล็อกเชนนะมันคนละส่วนกัน แต่มันชี้ให้เห็นว่าคนอเมริกันเป็นห่วงเศรษฐกิจนะสภาพตอนนี้คนรวยไม่ต้องห่วง คนรวยรวยยิ่งรวยเงินต่อเงินนะคนรวยถ้าเข้าใจระบบการเงินเข้าใจ Bitcoin ซื้อ Bitcoin แน่นอน คนรวย จ้องจะช้อนถ้า Bitcoin ร่วง นะ ส่วนคนชั้นกลางคนจนเนี่ย ถ้าออคอยวันนี้พุ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้องจะเท จ้องจะตั้งหลัก นะอันนี้ ผมพูดถึงชนชั้นกลาง และคนจนที่ผมรู้จัก นะอย่างเพื่อนที่อเมริกาที่คุยกัน เช้าเนี้ยคุยกับเพื่อนเพื่อนบอก ถ้าจูปิเตอร์ไปเท่านี้เท่านี้ถ้าเอดาไปเท่านี้นี้ เทขาย กลับไทยทันที นะเพื่อนบางคนบอก เทปุ๊บซื้อ Bitcoin ขอตั้งหลักก่อน นะครับ ก็สถานการณ์ ในอเมริกาและประเทศไทยเนี่ยเพื่อนจริงๆพอๆกันหรือประเทศไทยอาจจะหนักกว่าแต่ตัวเลข Data เนี่ยมันไม่ชัดเจนเหมือนอเมริกา นะเป็นสถานการณ์ที่ เราต้อง วางแผนให้ดี นะต้องมีเงินสดเก็บไว้บ้างเผื่อไว้ ถ้ามันมีการ เทแรงๆเราจะได้มีกระสุนนะครับก็ไม่มีบทสรุป ผมสรุปอะไรไม่ได้กับสถานการณ์ตอนนี้ เพื่อนๆที่เห็นมาแล้วหลายไซเคิล คิดว่ารอบนี้หลังลดดอก ทิศทางของตลาดคริปโตจะไปยังไง คอมเมนต์เข้ามา วันนี้คร่าวๆเนื้อๆประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
Ta hãy nhớ tháng mười một cùng nhau bầu cho Tổng thống Trump,
Donald Trump,
người xứng đáng cho chúng ta trao lá phiếu bầu.
Donald Trump,
u ét a, u ét a, make America great, great again.
Donald Trump.
Donald Trump.